ขมิ้นชัน สมุนไพรสีเหลืองที่อยู่คู่ครัวไทยมานานหลายร้อยปี แต่คุณรู้ไหมครับว่าทุกวันนี้ขมิ้นชันกลายเป็นของฮอตในวงการแพทย์ระดับโลก มหาวิทยาลัยดังๆ จากยุโรป อเมริกา ญี่ปุ่น ต่างเร่งศึกษาขมิ้นชันกันแบบจริงจัง เพราะอะไร มีเหตุผลอะไรที่ทำให้หมอฝรั่งยังต้องพูดถึงสมุนไพรบ้านๆของเรา และมันมีอะไรซ่อนอยู่ในสีเหลืองนั้น ที่อาจช่วยลดปวดข้อ บำรุงสมอง ดูแลหัวใจ ไปจนถึงต้านอักเสบในร่างกาย วันนี้เราจะพาคุณไปดู 6 เหตุผลที่ทำให้ขมิ้นชันไม่ได้เป็นแค่เครื่องเทศ แต่มันคือยาอายุวัฒนะที่โลกเริ่มยกย่อง แต่เราอาจลืมไป เริ่มกันที่เหตุผลแรก ขมิ้นชันช่วยต้านการอักเสบ แล้วมันช่วยชะลอโรคได้ยังไงบ้าง เคยรู้สึกไหมครับว่าอยู่ๆก็ปวดเมื่อยโดยไม่รู้สาเหตุ ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรเหนื่อยจนมากมาย หรือบางวันแค่ตื่นขึ้นมาก็รู้สึกเพลีย เหนื่อย ทั้งที่นอนเต็มอิ่มแล้วแท้ๆ จริงๆ แล้ว อาการแบบนี้อาจไม่ได้เกิดจากความแก่ หรือพักผ่อนไม่พออย่างเดียว แต่มันอาจเกิดจากสิ่งที่เรียกว่าการอักเสบเรื้อรังในร่างกาย และนี่แหละครับที่ขมิ้นชันเข้ามามีบทบาทสำคัญอย่างเงียบๆ แต่ทรงพลังมาก ในทางแพทย์ การอักเสบไม่ใช่เรื่องเลวร้ายเสมอไปนะครับ เวลาเราโดนมีดบาด ร่างกายจะส่งสารอักเสบเพื่อซ่อมแซมแผล ถือเป็นกระบวนการธรรมชาติ แต่ปัญหาคือบางคนมีการอักเสบเกิดขึ้นแบบเงียบๆ โดยที่เราไม่รู้ตัว มันไม่เจ็บ ไม่ร้อน ไม่มีแผล แต่มันค่อยๆทำลายร่างกายทีละนิด เป็นพื้นฐานให้โรคต่างๆ ตามมา เช่น เบาหวาน ความดัน ไขมันพอกตับ หรือแม้แต่สมองเสื่อม นักวิจัยเลยให้ความสนใจว่า มีอะไรในธรรมชาติบ้างที่สามารถลดการอักเสบเรื้อรังได้ โดยไม่ต้องใช้ยาแรงๆ คำตอบหนึ่งที่โผล่ขึ้นมาบ่อยมากก็คือ ขมิ้นชันครับ สารสำคัญในขมิ้นที่ชื่อว่าเคอร์คูมิน ถูกนำไปศึกษาวิจัยอย่างจริงจังมากกว่า 30 ปีแล้ว สิ่งที่พบก็น่าทึ่งครับ เคอร์คูมินสามารถยับยั้งเอนไซม์ที่ก่อการอักเสบ ถ้าใครเคยได้ยินชื่อยาแก้อักเสบอย่างไอบูโปรเฟน จะรู้ว่ามันทำงานด้วยการไปกดเอนไซม์ตัวกระตุ้นความอักเสบ ซึ่งขมิ้นก็ทำได้แบบเดียวกัน แต่ต่างกันตรงที่ขมิ้นไม่ทำลายกระเพาะ ไม่ระคายไต พูดง่ายๆ คือ มันเหมือนเรากินยาแก้อักเสบจากธรรมชาติ ที่ออกฤทธิ์นุ่มนวลกว่า และไม่ได้ทำให้เกิดผลข้างเคียงในระยะยาว งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยในออสเตรเลียเผยว่า การกินสารเคอร์คูมินต่อเนื่อง 8 สัปดาห์ ช่วยลดระดับสารอักเสบได้ชัดเจน ซึ่งสารพวกนี้แหละครับ ที่อยู่เบื้องหลังของอาการอ่อนเพลีย เจ็บเรื้อรัง หรือแม้แต่สมองเบลอๆ แล้วถ้ากินแค่ครั้งเดียวล่ะ เห็นผลเลยไหม อันนี้ต้องบอกตรงๆว่าไม่ได้ครับ เพราะเคอร์คูมินไม่ใช่ยาวิเศษที่กินเม็ดเดียวแล้วหาย แต่มันเหมาะสำหรับคนที่อยากดูแลร่างกายในระยะยาว คล้ายๆกับการวางรากฐานสุขภาพ ลดการสะสมของความเสื่อม แต่มีข้อหนึ่งที่หลายคนอาจยังไม่รู้ เคอร์คูมินดูดซึมในลำไส้ได้ไม่ดี ร่างกายจะขับออกเร็วมาก ทำให้กินเท่าไหร่ก็อาจไม่ค่อยเห็นผล แล้วหมอเขาทำยังไงกัน คำตอบก็คือ กินคู่กับพริกไทยดำครับ ในพริกไทยมีสารที่ชื่อว่าไปเปอรีน ซึ่งช่วยให้ร่างกายดูดซึมเคอร์คูมินได้ดีขึ้นถึง 2,000%ใช่ครับ เพิ่มขึ้นเป็น 1,000%เพราะงั้นเวลาคุณจะเลือกขมิ้นแบบแคปซูล หรือแม้แต่ทำอาหาร ถ้าใส่พริกไทยลงไปด้วยนิดเดียว ก็เหมือนได้พลังเสริมที่ช่วยส่งต่อประโยชน์ของขมิ้น ให้ร่างกายดูดซึมได้จริง ฟังดูแล้วน่าสนใจใช่ไหมครับ สมุนไพรที่เราเคยเห็นอยู่ในแกงเหลือง หรือผัดขมิ้นของคุณยาย กลับกลายเป็นอาวุธลับในการต่อสู้กับการอักเสบเงียบในร่างกาย ไม่ต้องใช้ยาแรง ไม่ต้องไปซื้อผลิตภัณฑ์แพงๆจากต่างประเทศ ของดีมีอยู่แล้ว แค่เราต้องรู้วิธีใช้ให้ถูก แต่ขมิ้นไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องอักเสบครับ สิ่งที่ทำให้หมอทั่วโลกเริ่มพูดถึงขมิ้นกันมากขึ้นเรื่อยๆ ก็คือมันมีผลกับข้อโดยตรงเลยครับ พร้อมหรือยังครับ ที่จะไปดูว่าขมิ้นชันช่วยลดปวดข้อได้ยังไงบ้าง ก่อนจะไปต่อในหัวข้อถัดไป มีใครที่กินขมิ้นชันอยู่เป็นประจำบ้างไหมครับ แบบกินแคปซูล กินสด หรือผสมในอาหาร ลองมาแชร์กันหน่อย ว่าเห็นผลยังไงบ้าง ดีขึ้นตรงไหน รู้สึกยังไง จะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆคนอื่นด้วยครับ มาต่อกันที่เหตุผลที่ 2 ครับ ขมิ้นชันช่วยเรื่องบรรเทาอาการปวดข้อและเสริมสุขภาพกระดูก หลายคนอาจเริ่มสังเกตว่า พออายุเยอะขึ้น เวลาเดินขึ้นบันไดนิดเดียวก็เริ่มมีเสียงกรอบแกรบ หรือบางวันตื่นมารู้สึกเข่าตึงๆ งอขาไม่ค่อยลง ไม่ได้เจ็บจี๊ดแต่เหมือนข้อต่อมันฝืดๆ อาการแบบนี้แหละครับ คือสัญญาณเริ่มต้นของข้อเสื่อม แล้วรู้ไหมครับว่าหนึ่งในสมุนไพรที่ถูกหยิบมาพูดถึงมากที่สุดในงานวิจัยเกี่ยวกับข้อเสื่อมก็คือขมิ้นชัน ที่จริงแล้วอาการปวดข้อหรือข้อต่อเสื่อมไม่ได้เกิดขึ้นทันที มันค่อยๆ เกิดจากการอักเสบสะสมในเนื้อเยื่อข้อต่อ การเสื่อมของกระดูกอ่อนที่เคยทำหน้าที่กันกระแทก และสุดท้ายก็คือปวด บวม เดินแล้วเจ็บ หรือมีเสียงดังในข้อ หมอจึงเริ่มมองหาวิธีบรรเทาอาการแบบยั่งยืน ที่ไม่ต้องพึ่งยาแรงตลอดเวลา และขมิ้นก็เข้ามาในวงการนี้ด้วยงานวิจัยที่น่าทึ่งครับ มีการศึกษาในปี 2014 ที่เปรียบเทียบผลของเคอร์คูมิน กับยาแก้อักเสบไอบูโปรเฟน กลุ่มผู้ป่วยข้อเข่าเสื่อม 367 คน ถูกแบ่งเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มหนึ่งได้ยาขมิ้น อีกกลุ่มได้ยาไอบูโปรเฟน ผ่านไป 4 สัปดาห์ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ อาการปวด บวม และตึงข้อลดลงพอๆกัน แต่กลุ่มที่กินขมิ้นกลับมีผลข้างเคียงน้อยกว่าเยอะ โดยเฉพาะในเรื่องของกระเพาะอาหาร อันนี้ไม่ใช่การบอกว่าขมิ้นดีกว่ายานะครับ แต่หมายถึงถ้าเราอยากดูแลข้อในระยะยาวโดยไม่ต้องใช้ยาแรงตลอด ขมิ้นก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากๆ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงวัย อีกมุมที่น่าสนใจก็คือ ขมิ้นไม่ได้ช่วยแค่ลดอาการปวดเท่านั้น แต่ยังมีฤทธิ์ช่วยยับยั้งการทำลายกระดูกอ่อนในข้อด้วย มีหลักฐานจากห้องทดลองว่าเคอร์คูมินสามารถลดการหลั่งของเอนไซม์ MMPs ซึ่งเป็นตัวที่ไปกัดกร่อนเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนทำให้ข้อสึกเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ปวดหนักก็สามารถใช้ขมิ้นเป็นตัวช่วยชะลอการเสื่อมของข้อได้อีกทางหนึ่ง ในแง่การใช้งานจริง ถ้าคุณมีอาการข้อฝืดเล็กน้อยในตอนเช้า หรือมีเสียงในข้อเวลาขยับตัว ขมิ้นอาจไม่ใช่ยารักษาโดยตรง แต่การกินต่อเนื่อง เช่นแบบแคปซูล หรือแบบผงผสมน้ำอุ่น สามารถช่วยบรรเทาอาการไม่ให้ลุกลามได้ บางคนอาจลองใช้ขมิ้นสด ผสมกับน้ำมันมะพร้าวนวดบริเวณข้อ แม้ไม่มีงานวิจัยตรงๆว่าการใช้ภายนอกได้ผลเหมือนภายใน แต่ก็มีคนจำนวนมากในชุมชนที่บอกว่าช่วยคลายตึงได้ดีสำคัญคือถ้าจะใช้นานๆ ต้องมั่นใจว่าไม่ได้แพ้สีของขมิ้น หรือมีผิวบอบบาง เรื่องนี้หลายคนอาจเคยมองข้ามนะครับ เพราะคิดว่าขมิ้นเป็นแค่เครื่องแกง แต่จริงๆ แล้วมันถูกใช้ในระบบอายุรเวทของอินเดียมาเป็นพันปี และวันนี้แพทย์แผนปัจจุบันก็เริ่มหันกลับมามองขมิ้นใหม่ โดยเฉพาะในบทบาทของการบรรเทาอาการเรื้อรังที่ต้องใช้การดูแลต่อเนื่อง คุณลองคิดดูสิครับ ถ้าเราเริ่มดูแลข้อวันนี้ด้วยวิธีธรรมชาติ ในอีก 5-10 ปีข้างหน้า อาจจะไม่ต้องพึ่งยาตลอดชีวิต หรือไม่ต้องเจ็บเวลาลุกนั่ง เดินทาง เที่ยวก็คล่องตัวขึ้น แค่ตรงนี้ก็คุ้มแล้วใช่ไหมครับ และนี่คือแค่เหตุผลที่ 2 เท่านั้น แต่เดี๋ยวก่อน สิ่งที่หลายคนไม่ค่อยรู้ก็คือ ขมิ้นชันยังมีผลกับสมองอีกด้วย บางคนที่เริ่มมีอาการลืมง่าย เบลอๆ หรือรู้สึกเฉื่อยในบางวัน ขมิ้นอาจจะเป็นคำตอบที่คุณกำลังมองหา มาถึงเหตุผลที่ 3 ขมิ้นชันช่วยบำรุงสมอง ลดการหลงลืม ใครเคยเป็นแบบนี้บ้างครับ เดินไปถึงห้องครัวแล้วลืมว่ามาหยิบอะไร หรือวางของไว้ตรงไหนก็จำไม่ได้ ต้องใช้เวลาหาอยู่พักใหญ่ บางทีก็แค่ลืมนิดๆหน่อยๆ แต่พอเป็นบ่อยๆ ก็อดคิดไม่ได้ว่า เอ หรือเราจะเริ่มหลงลืมแล้ว จริงๆ แล้วเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องปกติของวัย 50 ขึ้นไปเลยครับ สมองเราเริ่มทำงานช้าลง ความจำระยะสั้นเริ่มสะดุด แต่ข่าวดีคือมันมีหลายวิธีที่ช่วยกระตุ้นสมองให้กลับมากระปรี้กระเปร่าได้ หนึ่งในนั้นก็คือขมิ้นชันครับ เชื่อไหมครับว่ามหาวิทยาลัย UCLA ทำการทดลองกับผู้สูงอายุ 40 กว่าคน โดยให้กินสารเคอร์คูมินจากขมิ้นวันละ 2 ครั้ง ติดต่อกัน 18 เดือน ผลคือความสามารถด้านความจำดีขึ้นเฉลี่ย 28% และยังมีสัญญาณว่าอารมณ์ก็ดีขึ้นด้วย นักวิจัยเชื่อว่าเคอร์คูมินช่วยลดการอักเสบในสมอง และยังเสริมการทำงานของโปรตีนที่ชื่อว่า BDNF ซึ่งมีหน้าที่คล้ายปุ๋ยของสมอง คอยบำรุงเซลล์ประสาทให้แข็งแรง พอ BDNF เพิ่มขึ้น สมองก็ซ่อมแซมตัวเองได้ดีขึ้น เรียนรู้ได้ดีขึ้น พูดง่ายๆ คือ เหมือนมีคนมาช่วยขัดสนิมให้สมองลื่นขึ้นอีกครั้ง และนี่ไม่ใช่แค่ทฤษฎีในห้องแลบนะครับ หลายคนที่กินขมิ้นชันต่อเนื่อง เล่าเหมือนกันว่า ช่วงไหนกินสม่ำเสมอ จะรู้สึกหัวโล่ง คิดอะไรออกเร็วขึ้น บางคนที่เคยตื่นเช้าแล้วเบลอๆ ก็รู้สึกสดใสขึ้น แม้ยังไม่มีการยืนยันแบบ100%สำหรับทุกคน แต่สัญญาณเหล่านี้ก็น่าสนใจมากครับ โดยเฉพาะสำหรับคนวัยเรา อีกเรื่องที่น่ารู้คือ ในสมองของเรามีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า plaque หรือคราบโปรตีน ที่ถ้ามันสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ จะเป็นหนึ่งในต้นเหตุของโรคอัลไซเมอร์ เคอร์คูมินเองก็ถูกศึกษาว่าอาจช่วยลดการสะสมของคราบพวกนี้ได้ แม้จะยังอยู่ในขั้นทดลอง แต่ก็เปิดทางให้วงการแพทย์หันกลับมาศึกษาสมุนไพรธรรมชาติมากขึ้น แล้วต้องกินยังไงถึงจะได้ผล ถ้าอยากดูแลสมองในระยะยาว แนะนำให้กินแบบต่อเนื่อง เช่น 8-12 สัปดาห์ขึ้นไป จะเลือกแบบแคปซูล หรือทำเป็นน้ำขมิ้นอุ่น ผสมพริกไทยก็ได้ แต่ถ้าจะกินสดต้องแน่ใจว่าล้างสะอาด และใช้ในปริมาณเหมาะสมนะครับ เพราะบางคนอาจมีท้องอืดหรือระคายกระเพาะได้ จริงๆ แล้วการดูแลสมองไม่ใช่แค่เรื่องของอาหารอย่างเดียว การนอนให้พอ ขยับร่างกายบ้าง หรือแม้แต่การพูดคุยกับคนอื่นก็ช่วยได้ แต่ถ้าเรามีตัวช่วยดีๆ อย่างขมิ้น ที่ปลอดภัย แถมยังดูแลได้หลายระบบ ก็ถือว่าเป็นกำไรของสุขภาพในระยะยาวเลยครับ และไม่ใช่แค่สมองนะครับ สิ่งที่หมอหลายคนกำลังหันมาศึกษาอีกอย่างก็คือ ผลของขมิ้นต่อหัวใจและระบบหลอดเลือด เพราะการอักเสบที่เราพูดมาตั้งแต่ต้นคลิป มันไม่ได้อยู่แค่ในข้อหรือสมอง แต่มันอาจอยู่ในหลอดเลือดหัวใจ แบบที่เราไม่รู้ตัว เดี๋ยวในไอเทมถัดไป เราจะพาไปดูว่าขมิ้นชันดูแลหัวใจได้ยังไงครับ มาถึงเหตุผลข้อที่ 4 กันแล้วนะครับ ขมิ้นช่วยปกป้องหัวใจและระบบหลอดเลือด หัวใจทำงานไม่เคยหยุดพัก แม้ตอนที่เราหลับหัวใจก็ยังเต้นอยู่ตลอดเวลา แต่คุณรู้ไหมครับว่าสิ่งที่เงียบยิ่งกว่าการเต้นของหัวใจ ก็คือการอักเสบในหลอดเลือด ซึ่งเป็นหนึ่งในต้นตอสำคัญของโรคหัวใจที่เราอาจไม่รู้ตัวเลย หลายคนตรวจร่างกายมา ปรากฏว่าคอเลสเตอรอลไม่สูงมาก เบาหวานก็ยังไม่ถึงขั้นต้องกินยา แต่กลับมีอาการเหนื่อยง่าย ใจสั่น หรือรู้สึกแน่นอกเป็นพักๆ บางคนวูบตอนลุกเร็วๆ หรือเวียนหัวตอนเปลี่ยนท่า อาการพวกนี้บางครั้งไม่ได้มาจากหัวใจล้วนๆ แต่มาจากความเสื่อมในหลอดเลือดที่เกิดขึ้นเงียบๆตลอดหลายสิบปี นักวิจัยพบว่าสารเคอร์คูมินในขมิ้นชันไม่ได้แค่ลดการอักเสบทั่วไป แต่มันมีผลต่อผนังหลอดเลือดโดยตรงเลยครับ มันช่วยให้เยื่อบุหลอดเลือดมีความยืดหยุ่นดีขึ้น ลดการแข็งตัวของหลอดเลือด ซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้หลอดเลือดอุดตัน หรือแตกได้ในอนาคต นอกจากนี้ขมิ้นยังมีฤทธิ์ช่วยลดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี LDL และเพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดดี HDL ได้เล็กน้อย แม้จะไม่ใช่ระดับเดียวกับยาลดไขมัน แต่การใช้ร่วมกับอาหารที่ดี และการออกกำลังกายเบาๆ ถือเป็นทางเลือกธรรมชาติที่ปลอดภัยในระยะยาว มีการศึกษาในผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงโรคหัวใจ ที่ให้กินเคอร์คูมินก่อนหลังผ่าตัดบายพาสหัวใจ ผลปรากฏว่าผู้ที่ได้รับขมิ้นมีอัตราการเกิดหัวใจล้มเหลวหลังผ่าตัดน้อยลง เพราะสารเคอร์คูมินไปช่วยลดการอักเสบเฉียบพลันภายในร่างกายได้จริง และนี่แหละครับ ที่ทำให้หมอในหลายประเทศ เริ่มแนะนำขมิ้นในฐานะตัวช่วยเสริม ควบคู่กับการดูแลแบบหลัก พูดถึงหลอดเลือด เราก็ต้องพูดถึงความดันด้วย เพราะถ้าหลอดเลือดยืดหยุ่นดี ความดันก็ไม่พุ่ง แต่ถ้าหลอดเลือดแข็ง ความดันก็จะสูงขึ้นง่าย ขมิ้นมีผลเล็กๆ ในการช่วยให้หลอดเลือดคลายตัวได้ดีขึ้น เหมือนเราปรับท่อน้ำให้ไหลลื่น ไม่อุดตัน ไม่เปราะง่าย ทั้งหมดนี้ไม่ได้หมายความว่ากินขมิ้นแล้วไม่ต้องหาหมอนะครับ แต่หมายความว่าถ้าเราใช้มันเป็นผู้ช่วยเสริม มันจะช่วยลดภาระของหัวใจในแต่ละวันได้มาก โดยเฉพาะในคนที่มีประวัติความดันสูง หรือมีพ่อแม่เคยเป็นโรคหัวใจมาก่อน บางคนอาจเริ่มด้วยแค่ขมิ้นผงโรยในอาหาร หรือชงดื่มตอนเช้าผสมพริกไทยดำเล็กน้อย บางคนอาจเลือกแบบแคปซูลที่ดูดซึมง่าย ไม่ต้องเยอะครับ แค่วันละ 1-2 แคปซูลก็เพียงพอ แต่ขอให้ทำเป็นประจำ เหมือนล้างหลอดเลือดทีละนิดทุกวัน ที่น่าสนใจคือ เรื่องเหล่านี้ไม่ได้มีแค่ในตำราแพทย์ไทยหรืออินเดีย แต่ตอนนี้วงการแพทย์ทั่วโลกเริ่มหันมาศึกษาขมิ้นอย่างจริงจัง ไม่ใช่แค่ฤทธิ์ทางยา แต่เพราะมันเป็นสมุนไพรที่คนใช้จริง และใช้ได้ทุกวัน และนี่แหละครับ คือสิ่งที่เราจะเล่าต่อในหัวข้อถัดไป เพราะขมิ้นชันไม่ได้ดังแค่ในไทย แต่ตอนนี้มันกำลังถูกพูดถึงในระดับโลก จากตำรับโบราณในครัวบ้านๆ สู่เวทีงานวิจัยระดับมหาวิทยาลัย เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า ขมิ้นชันกลายเป็นสมุนไพรที่คนทั้งโลกยกมือให้ได้ยังไง เหตุผลข้อที่ 5 ขมิ้นชันเป็นสมุนไพรที่ทั่วโลกยอมรับ คุณเชื่อไหมครับว่า สมุนไพรอย่างขมิ้นชัน ตอนนี้กำลังกลายเป็นของหายากในบางประเทศ เพราะถูกใช้ในงานวิจัยทางการแพทย์ระดับโลก และบริษัทผลิตอาหารเสริมระดับอินเตอร์ จากของที่เคยโดนมองว่าเป็นแค่เครื่องเทศพื้นบ้าน ตอนนี้กลายเป็นสมุนไพรที่ถูกพูดถึงมากที่สุดตัวหนึ่งบนเวทีโลก คำถามคือมันเกิดขึ้นได้ยังไง จริงๆ แล้วการใช้ขมิ้นเพื่อรักษาโรคมีมานานนับพันปี ทั้งในแพทย์แผนไทย จีน และอินเดีย โดยเฉพาะระบบอายุรเวท ซึ่งถือว่าขมิ้นเป็นสมุนไพรที่ช่วยปรับสมดุลธาตุ บำรุงเลือด และขับพิษ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ตำราเหล่านี้ถูกใช้งานจริงในชุมชนมาเรื่อยๆ แม้ไม่มีงานวิจัยยืนยันเหมือนในปัจจุบัน แต่มาถึงยุคนี้ที่โลกต้องการหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ สิ่งที่เคยเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น ก็เริ่มถูกนำไปพิสูจน์ในห้องแลบ มีงานวิจัยกว่า 10,000 ชิ้นที่เกี่ยวข้องกับเคอร์คูมิน ทั้งในด้านภูมิคุ้มกัน ระบบประสาท ระบบย่อยอาหาร และแม้แต่โรคมะเร็งบางชนิด องค์การอนามัยโลก WHO ได้จัดให้ขมิ้นชันอยู่ในกลุ่มสมุนไพรที่มีความสำคัญระดับโลก หลายประเทศในยุโรป เช่นเยอรมนี สวีเดน และฝรั่งเศส ได้ขึ้นทะเบียนขมิ้นในฐานะผลิตภัณฑ์สุขภาพ สามารถใช้ในรูปแบบแคปซูล ครีม หรืออาหารเสริมได้อย่างถูกกฎหมาย แม้แต่ในอเมริกา ซึ่งขึ้นชื่อว่าเคร่งครัดเรื่องการอนุมัติอาหารเสริม องค์การ FDA ก็อนุญาตให้ใช้สารสกัดจากขมิ้นเป็นส่วนประกอบในผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร และตอนนี้หลายแบรนด์ระดับโลกก็กำลังแย่งชิงสิทธิบัตรในการพัฒนาสูตรขมิ้นที่ดูดซึมได้ดีขึ้น บางสูตรใช้เทคโนโลยีนาโน เพื่อให้ร่างกายดูดซึมเคอร์คูมินได้สูงสุด หรือผสมร่วมกับพริกไทยดำ วิตามินซี และน้ำมันปลาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพอีกหลายเท่า ในเอเชียเอง ญี่ปุ่นก็ลงทุนกับขมิ้นอย่างหนัก มีเครื่องดื่มผสมขมิ้นวางขายตามร้านสะดวกซื้อ บางโรงพยาบาลยังใช้ขมิ้นในแผนการดูแลผู้ป่วยเรื้อรังร่วมกับยาหลัก ในอินเดีย ขมิ้นเป็นทั้งยาและของศักดิ์สิทธิ์ ใช้ในพิธีกรรมและสุขภาพควบคู่กันไป แล้วเมืองไทยล่ะครับ น่าเสียดายที่หลายคนยังมองขมิ้นว่าเป็นของเก่าของเชย แต่ความจริงคือเรามีวัตถุดิบคุณภาพอยู่ในมือ มีองค์ความรู้ มีตำรา และมีการใช้งานที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน เราคือแหล่งผลิตขมิ้นที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชีย แต่กลับยังใช้ไม่เต็มศักยภาพ สิ่งที่น่าสนใจคือ หลายสูตรอาหารไทยที่ใส่ขมิ้นไม่ได้ใส่เพราะสีหรือกลิ่นเท่านั้น แต่บรรพบุรุษเรารู้ว่ามันช่วยเรื่องขับลม แก้อักเสบ และเสริมภูมิคุ้มกัน แค่เราลองมองมันใหม่ เราจะเห็นว่าสมุนไพรบ้านๆนี่แหละ คือขุมทรัพย์ทางสุขภาพที่คนทั่วโลกกำลังค้นหาอยู่ ขมิ้นชันคือสมุนไพรที่เดินทางจากครัวไปสู่ห้องทดลอง จากบ้านสวนไปถึงเวทีนานาชาติ และวันนี้มันก็เดินทางมาถึงคุณแล้วครับ คำถามก็คือ ถ้ามันดีขนาดนี้แล้วเราจะใช้มันยังไงให้ได้ผลจริง เดี๋ยวเราไปดูคำตอบกันในหัวข้อสุดท้ายครับ ใช้ขมิ้นยังไงให้ปลอดภัย ได้ผลและเหมาะกับร่างกายแต่ละคน ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ใครที่กินขมิ้นชันอยู่เป็นประจำ น่าจะยิ้มมุมปากกันบ้างใช่ไหมครับ ได้เห็นเลยว่าของที่เรากินอยู่ไม่ได้บ้านๆอย่างที่บางคนเคยคิด แต่เป็นสมุนไพรที่โลกกำลังจับตามองเลยทีเดียว ส่วนใครที่ยังไม่เคยลองก็ยังไม่ต้องรีบครับ เพราะหัวข้อถัดไปเราจะคุยกันแบบตรงไปตรงมาเลยว่า ถ้าจะเริ่มกินขมิ้นต้องระวังอะไรบ้าง กินแบบไหนถึงจะได้ผลจริง ลองฟังไว้ก่อน แล้วค่อยตัดสินใจก็ยังไม่สายครับ มาถึงข้อสุดท้ายครับ ใช้ขมิ้นชันอย่างไรให้ได้ผล และเราควรต้องระวังอะไรบ้าง ขมิ้นชัน พอฟังเรื่องประโยชน์ของขมิ้นชันมา 5 ข้อเต็มๆ หลายคนก็คงเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย ของดีขนาดนี้กินเลยดีไหม แต่ช้าก่อนครับ เพราะเรื่องสุขภาพมันไม่ใช่แค่กินสิ่งที่ดี แต่ต้องกินให้ถูกวิธี ถึงจะได้ผลแบบที่เราต้องการจริง ๆ อย่างแรกเลย ขมิ้นชันมีข้อดีเยอะก็จริง แต่สารสำคัญที่ชื่อว่าเคอร์คูมิน ซึ่งเป็นตัวหลักของประโยชน์ทั้งหมด กลับมีจุดอ่อนอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ร่างกายดูดซึมได้ยากมากครับ เวลาที่เรากินเคอร์คูมินเข้าไปแบบธรรมดา ร่างกายจะดูดซึมได้น้อยมาก และส่วนใหญ่จะถูกขับออกก่อนที่มันจะออกฤทธิ์ แต่หมอเขาก็ไม่ยอมแพ้ครับ งานวิจัยหลายชิ้นค้นพบว่า ถ้าเรากินเคอร์คูมินควบคู่กับพริกไทยดำ ซึ่งมีสารที่ชื่อว่าไปเปอรีน มันจะช่วยเพิ่มการดูดซึมของเคอร์คูมินได้สูงขึ้นถึง 2,000%เลยทีเดียว เพราะงั้นถ้าคุณจะเลือกกินขมิ้นแบบแคปซูลหรืออาหารเสริม แนะนำให้มองหาสูตรที่มีไปเปอรีนผสมอยู่ด้วย หรือถ้าเป็นสายธรรมชาติจะใช้ขมิ้นสดหรือขมิ้นผงก็ได้ แต่ควรผสมพริกไทยดำเล็กน้อย หรือละลายกับน้ำมันเล็กๆน้อย เพื่อให้ร่างกายดูดซึมได้ดีขึ้น แล้วปริมาณล่ะสำหรับคนทั่วไปที่ไม่มีโรคประจำตัว การกินขมิ้นชันแบบแคปซูล วันละ 500ถึง1,000 มิลลิกรัม ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปลอดภัย ถ้าเป็นขมิ้นสดอาจใช้วันละ 1-2 ช้อนชา ไม่จำเป็นต้องมากเกินไป แต่ขอเน้นนะครับ ให้กินอย่างสม่ำเสมอ ดีกว่ากินเยอะๆ แล้วหยุดกลางคัน ส่วนใครที่มีโรคประจำตัวบางอย่าง เช่น โรคตับ ไต นิ่วในถุงน้ำดี หรือกำลังกินยาละลายลิ่มเลือด ยาเบาหวาน หรือยาความดัน ควรปรึกษาแพทย์ก่อนทุกครั้ง เพราะแม้ขมิ้นจะเป็นสมุนไพร แต่ก็มีฤทธิ์ในร่างกายจริง โดยเฉพาะในคนที่ร่างกายมีภาวะซับซ้อน หรือกินยาอยู่หลายชนิด อีกข้อที่หลายคนเข้าใจผิดคือ กินเยอะเท่ากับได้ผลเยอะ ความจริงคือไม่ใช่เลยครับ การกินมากเกินไปอาจทำให้เกิดอาการท้องอืด คลื่นไส้ หรือระคายกระเพาะได้ บางคนที่มีกรดไหลย้อนอาจรู้สึกแสบเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำ ดังนั้นทางสายกลางคือคำตอบที่ดีที่สุด และถ้าคุณอยากได้ผลที่ชัดเจนจริง ๆ แนะนำให้จดบันทึกสุขภาพตัวเองไว้ด้วย เริ่มกินวันไหน อาการอะไรดีขึ้นหรือลดลงบ้าง เราจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราทำมันช่วยให้ร่างกายเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแค่ไหน จำไว้นะครับ ของดีถ้าใช้เป็นจะเปลี่ยนชีวิต แต่ถ้าใช้ผิดก็อาจกลายเป็นปัญหาได้เหมือนกัน ข่าวดีคือ ขมิ้นไม่ใช่ของหายาก มันอยู่ในบ้านเรา อยู่ในวัฒนธรรมการกินของเรามาตลอด แค่เราหยิบมันขึ้นมาใช้ด้วยความเข้าใจที่ถูกต้อง และนั่นแหละครับ คือเหตุผลสุดท้ายที่ทำให้ขมิ้นชันไม่ได้เป็นแค่เครื่องเทศธรรมดา แต่มันคือสมุนไพรที่หมอทั่วโลกพูดถึงจริง ๆ ถึงตรงนี้เราคงเห็นกันชัดแล้วนะครับว่า ขมิ้นชันไม่ใช่แค่เครื่องเทศในครัว แต่มันคือสมุนไพรที่มีพลังดูแลร่างกายได้ตั้งแต่หัวจรดเท้า ทั้งต้านอักเสบ บำรุงข้อ สมอง หัวใจ และยังได้รับการยอมรับจากหมอทั่วโลก ที่สำคัญคือมันอยู่ใกล้ตัวเรามาตลอด ฟังแบบนี้แล้ว ใครที่ยังไม่เคยลองก็ไม่ต้องรีบร้อน ค่อยๆ ศึกษาทดลองทีละนิด และเลือกวิธีที่เหมาะกับตัวเอง สุขภาพที่ดีไม่ต้องใช้ของแพง แต่อยู่ที่ความสม่ำเสมอและความเข้าใจที่ถูกต้องครับ ใครที่เคยกินขมิ้นชันอยู่แล้ว ลองมาแชร์กันหน่อยครับ ว่ากินแบบไหนแล้วรู้สึกว่าส่งผลดีตรงไหนบ้าง หรือใครมีสูตรบ้านๆ ที่ใช้ประจำก็มาคุยกันได้ในคอมเมนต์เลยครับ เราอ่านทุกคอมเมนต์และดีใจที่ได้เป็นเพื่อนร่วมทางดูแลสุขภาพด้วยกัน เจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมดูแลร่างกายทุกวันเหมือนที่เราดูแลคนที่เรารักเสมอ